เอาอาจารย์เอ็มเบิกตัวหมอแช่นให้เพิ่นแน่เพิ่นขึ้นมาซื่อๆอยากอายอยากเขินจังน้อยพะนาพี่น้องบ้านเฮาหลายย่ำเว้นพะนา
เอามีหอดมองขึ้นติเดี๋ยวนี้หมอแค่
โอ้ยพ้นแล้ว
พี่น้องบ่แม่นธรรมดา
ร้องเพลงเสียงดีขึ้นอย่างนี้ เอาล่ะเอาไหม เอาให้ได้เกิดได้น้อง เอาให้มันได้เกิดได้เฮาหมดนี่
เอา แม่นบ่ล่ะเพราะว่าแม่นลุงโลดสิมาบ่แม่นติมันแล้วโลดคือกันกับหมอแคนเล่ตัวนี้นะ
เพลงฮิตในตำนานตัวเนี่ย
ฮาเฮ ฮาเสร็จจากงานนาและเมื่อเวลา เย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนาเชื่อ
เจ้าหล่ะมันนี่
หมานหมาน หมานเขาปุ้น เฮ ฮาเสร็จจากงานนาและเมื่อเวลา เย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา ขอบคุณครับ
โอ้ รูปรอเสียงดี ร้องมากกำลังสิดีแล้วที่เดียวเชี่ยวมันเนื้อร้องผิดไปคำหนึ่งตัวละนาย เอ้ยมันว่านั่งดูหีควายนี่เนี่ยมองมันผิดไหล <laughs> อ้าวมาล่ำมายุรีงานแก้บนให้เจ้าเป็นผู้ล่ำสบันตัวข่อยสิเป็นผู้ฟ้อน เอาเจ้าแก้บนเนาะ
เอาคือพาจังสันขอ ก็ต้องให้ผู้ชายก่อนตัวเสให้ล่ำเอง แก้เองสันติเดิน
ล่ำเองแก้เองตัวสิแก้ตก
หัวหน้ามาโยลี่หมอลำสักไส้เราบัวฐานะแก่บุญตัวแล้วฐานะแก่ลางพันนะ
เฮ้ยสิให้ดูดวงดูดวงเด้อดูดวง ดูดวง ที่สิดูดวงแม่ดูดวงบ่แม่ เออ ดูดวงบ่20 บาทซะก่อน ค่าไข่
เดี๋ยวถามนักเรียนบ่อล่อเนี่ยล่ะลืมหยังลูกกลับขึ้นมานี่ลืมหยังอีกอยู่บ่ทำไมเขามาฟังล่ำติ
จะบอกเอาเด็กหน่อยมื้อนี้เขาบ่บอกบ่ลงตัวนี้ลงไปซะอีหล่าลงไปพักผ่อนสาวสวยใหม่แดนยืนถ้าซ่อมเฮา บ่บอกบ่ลงตัวนี้ เขาแต่งไว้ผู้ละเสียงเขาว่า40 ดีกรี สกรีนมาหลายๆในเด้องานรุ่นก็ได้ เอาฟังลำฉบับย่อๆวันนี้เวลาไม่มาก ได้ยินข่าวว่าทั้ง เทศบาลเพิ่นให้ลำหอน6 โมง โดนก็นั่นเพิ่นก็สินะครับเพิ่นสิปรับเพิ่นสิค้านเก็บขยะพะนะ แต่ว่าเหลียวเบิ่งหางเคียงคือจังบ่มีขน ขนคือจังเต็มห่านอยู่เด้ ยับขึ้นมาหาจะได้ละ อ้าวฟังลำสละลายแม่ก่อนสองก่อนเจ้าก่อน โอละนอ เอาละฮะนี่คุณพระรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง กูกูสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโมภาสีอาริยเมตไตโอลวันเตนวพุทโธมาปกมาบัง คุณไอ้คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งกุศลคุณท่านให้มาปกมาบังให้มากังมาเลียม ในวัน นี้ โอละนอนนอนอคุณ เอ๋ย เอาละฮะนี่จะมาสาธุเด้อขาขอนบน้อมนิ้วถวายบาทบังคมขอให้สมใจในกูที่มาลำลองขอให้เสียงของขาได้ยินไก่เปตัวตั้งไปยินอยู่ฟ้าลิงเยี่ยมโพลงขอให้คุณโนเจ้าคู่บาผู้สอนสั่งหอยมาเหลี่ยมกลางลาโตขาผู้ลำไข่น้ำทั้งเข้าไปในถ้ำยาปาดสาธุเด้อขอให้นักปาดเจ้าผู้เลี้ยงยำพอมองให้สมองกองขาแก้ไปไว้ไหลเลียนเหมือนนั่นเด้อเหมือนนาทีแม่นน้ำผู้ไหลเหลวเลืองลิ้นสาธุตือลำอยู่วัดก็จะให้เป็นกรรมลำในถ้ำก็จะได้เป็นบาปให้มาคมกับปัญญาไม่ใส่ซองเสด็จคุณได้ให้สมองของกับปัญญากาเสียบเหลี่ยมให้ได้ยินแม่นลำขาสักให้ลำนักเอวสาธุเด้อขอคิดนอบน้อมตะพองเท่าสวัสดิ์ฟังขอให้ฟังจิตมันคุณพระดำคำเดียมให้ดื้อเมียมาเทียมผู้กายหนีเป็นห้างไก่ขอให้ได้ประสงค์ดังใจปองขอให้ได้ประสงค์ดังใจปองให้สมองคันไหลเลียนปั่นประกุมจริงอย่าได้มีค่าของแนวใดจากอย่างเที่ยงจังใด กะให้ได้ไหลเลียนบ่ถอยทางหัวกินกัดยันได้ผู้ถอยต่ำเกินคนสารุดเด้อขอให้สูงกว่าเขาโพที่มาลำลองสมองของขากะไปป่านมาแลนคนดื้อแม่คนในแดนดันไต่ผู้กงกวงบ่ป่านนำเตดดันประขันแข้งทางใดนำแต่ดันผู้ขันแข้งทางใดสาธุเดือยาได้เกินสักแค่ในแห่งการลำลองฝากคุณทำเจ้าฝากคุณทำจะมาเทียมกายาได้ห่างอ้อยมาเหลี่ยมกังตัวขาผู้ลำ เอาเด้อผู้นี้หลับพ่อมือนี่เป็นวันตะว่าเอาบุญคุณพ่อคุณมาโซอังในผู้เต็มคงโฆษณามคนไหลบ้ากับพ่อแม่นจังนะไปห้องโฮสู้บุญด้วยเด็ดคุณของผมผู้ที่ลำวันนี่มาลำดีมาเร็วคนเซลเน่นอังเพราะเรือแม่แต่บ้านเข้ามือไปค่อยจ้องใส่บุญบ้าจางผมแม่นได้เลี้ยวเท่าแกก็ดีใจแม่นไผ่ไผ่ละพองินดียกโปกหามาเต้นเมื่อนี้ละก็จะเห็นคนโหโซ่ลำสมวลสมควรดื่มพี่น้องดีเทเบิ่งเอาฟังคักคักเด้อพวกเจ้าเมื่อเอินเสียดายสิเด้อแม่จะใจไปหลังว่าได้ฟังลำหน่อยไปได้ฟังลำไว้ผู้10 ปีก็บ่เปิดบุญเจ้าเกิดเด้อแม่นจังพอเห็นหน้าเทละยามผู้มาฟังหยุดนี่ก็ใครแน่บุญหลายให้ผมสักชัยสักชัยมากินเส้นใดผู้ว่าเห็นฮอดคนมันลำบันนี่สวยมาปุงคนเต่าให้ครับขึ้นไปเปลี่ยนผู้อยู่เฮียละเด้อละแม่นให้พอก็เห็นแล้วนะสู่คนให้มาพบเด้อแม่นละมาพอพ่อแม่บุตรตาให้เด้อแม่ให้จะมาฟังสาโพเทือเดียวปีนี้ละโพเดินลับตีผู้ปีลาขังฟังสาจะได้ปากคิดเด้อแม่คิดบางอย่างเขาใส่บาหันหน้าฟ้าฝนทนตุกกันละแดดกันพอหัวทนตุกกันละแดดกันพอหัวแดดกระตุนหลัดโพเลนซ้ำปานมาแม่เอ้ยแม่โอดสะไปหากะบะเกี้ยวขึ้นยืนคำอยากได้ผมมาลำมาลำถึงละปองจ่าบองโบเงินจางบองโหจนตาสวดแม่ลำโมโลอดโนจอเบิดดินออกเด้อพอออกจนอีดพอแห้งจังได้ลงคำเบาโอ้ยพอแม่เอ้ยแม่มือนี่สมใจจอไปนอละได้ความยากคิดอยากได้ก็ได้มาลำให้ละบ่กินทุกทุกสิ่งอะไรว่าไปเหมือนทุกทุกสิ่งอะไรว่าไปเหมือนให้คุณเฮเรือแม่นตดตัวละบังลำวันนี่ไผลำนี่เฮตึงสัตว์ท่ายาพอเอาละนอหันนี่ผู้ดีเทเบิงเอา เอาละฮะนี่สวัสดีคุณครับพวกท่านทั้งหลายผมก็กราบถวายวันท่าพ่อแม่ผมถึงเฒ่าถึงแก่พระสงฆ์องค์นี้ สาธุเด้ออย่าให้ผู้ข้าเป็นเว้นกรรมนำบาปอีแม่เอ๋ยบางทีลำคำหยาปิดหูคนฟังอย่าให้เป็นอย่างบาปกรรมนำไหลขอโทษเด้อพ่อใหญ่ขอโทษเด้อแม่ใหญ่นี่ยกไว้เหนือหัวบางที่ผมลำตัวคำผิดคือถูกอีแม่เอ๋ยอย่าสว่ากะลูกอื่นด่ามาหามันเป็นธรรมดาละหมอลำหมอลองบางที่เสียงบอกกองไพเราะโมโหฟอนจังสีฟอนจังสีฟอนบ่เป็นตันดูขออภัยอย่าโทษกรุณาจงปวดให้ดกเข็นจะเฮ็ดเจไลปันได้กะซ่อมซ่อมเบิ่งก่อนซาหมอลำอยากให้ดีสู้บนเตขึ้นหัวตีบางลาทีลำบอดีบีดบีดปาดพาดขอลาอภัยนักปาดมาดิดตาอาจารย์ผู้บ้านหูกักกักสับในเรือนอกแม่เอ้ยแม่ขอเอ้ยปอบอดบังเอิญมาบอกว่าตำตำสูงสูง โอ้ยโอ้ยโอ้ยส่วนหมอลำไฟนี่ก็ให้จุงเอาผมไปบางครั้งแรกในชีวิตแล้วนี่ลำคู่กับเจ้าภาพแม่เอ้ย ลำดีบนยังจิตใจขึ้นเฮาเฮ็ดเนาะ ถ้าลำบ่ดีเขา อาจสิถือปรับก็บ่จักว่า
หัวหน้าขอเขาเต้าหู้เดี๋ยวมื้อนี้หมอลำเป็นเจ้าภาพ
ครั้งแรกในโลก
สมพอข่อยว่าอยู่แนวกินคือมีแต่ตำบักฮุงก็ข้าวปุ่นบ่มีฮอดน้ำยาซะนะ
อย่ามาเพิ่นบ่ให้เอาสิ้นเขามาหนี
ย่าพ่อปู่เพิ่นบ่กินซีน
โอ้เพิ่นบ่กินจีน
ไอ้บ่โหดไอ้ได้ตัวเดาถึกพอดี
โอ้แสดงว่าเพิ่นมากินบักเขียเป็นบ่
ก็บักยาครับ
เพิ่นมากินซุปบักยาก็ตำบักฮวงบักกินเส้นจังค่อยไปกินอยู่เฮียนหัวหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิบ่ถือคำเว้าอีหลีติเจ้าภาพ
บ่แม่น
ดีมาหมด
บ่แม่นเพิ่นบ่ให้เอาซีนเขามานี่เข้าข้างเจ้าเต็มที่แล้วมื้อนี้ บักอันนี้มันบ่เข้าข้างเจ้าภาพ
กระจักแล้วบ่ฮู้นะว่าเจ้าภาพ
แน่ฮอดเสร็จแล้วล่ะแม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเจ็บแต่เจ็บแต่ปวด โอ้ยโอ้ยโอ้ยส่วนหมอลำฟ้ายิ่งนี่ก็ให้จูงเอาผมไปบ้างคือต้องการค่าจ้างขัดต่างโพดที่ลังโคเด้อคนฟังคนฟังทุกหนทุกแห่งในวันนี้ผู้มีตำแหน่งข้าราชการลำบ่ทันซ้ำนานเฮียนมาไม่หักสิเปรียบเป็นไก่กะกะลังเฮียนขันเฮียนได้สองสวันเทิงใสเทิงสันไม่ใหญ่เอ้ยหัวใจลินดันดันขึ้นเร็วพอแห้งมาเนี่ยขาเนี่ยกำลังสีแข็ง ขาเนี่ยกำลังสีแข็งจนยืนบ่อยู่ขออภัยเรือหมู่พวกบ่าวหรือสาวจักจะลุงหรือเอาทางอาหรือป้าลำบอดียะสบาสเสียเสียก็ไว้น้ำไหลดีก็ซ่อมซ่อมเบิ่งก่อน เอาละถือว่าคอยเป็นคอยไปสะก่อนเลียนน้ำพอกอน้ำกู้ ไหวพ่อไหวแม่ไหวเจ้าปูจุมคำเมื่อนี้ลูกเต้าลูกหลาน มาไหวพ่อไหวแม่ขึ้นหันสูงลงหันต่ำไป ลำยังกระเว้นยังมาขึ้นไปลำไก่ปันได้หมอลำมายุรีเพิ่นก็บ่ลืมก้าวหาไหวหาพ่อปู่จุมคำลูกเต้าก็ห้องก็มาเทียแรกมาฝากเป็นลูกเพิงลูกเทียนเด้อปู่เด้อลงหันพลลูกนี่ไปจุดธูปบอกธูปก้าวอยู่ดอกคุณมายุรีจุดธูปบอกเพียไปแล้วละเนาะ ปู่เพิ่นดีดีแต่ผู้ใดมาเมื่อนี้ผู้ใดบ่หนีก่อนหมอลำอาจสิถึก3โตเต็งๆ อยู่สะก่อนได้แม่เด้อขันว่าซับโตเต็งจะได้ยิ้มเปื่อยเลย <laughs> เอาละถือว่ายกแหลกแหกหมานไว้อ้อย่อคู่เพิ่นว่าเลี้ยนน้ำพอเพิ่นว่ากอน้ำคู่กีกระปูกะมีวาดปูศาสตร์กะมีเหลี่ยมมีลายสิทธิ์ได้นั่นลบศาสตร์ประมาทคุณสิทธิ์ผู้นั้นสิบ่เจริญสิดังสิดีไปบ่ได้เพิ่นจังว่าเจียมผีเฒ่าเจียมเจ้ายืนอย่าเป่าบืนโตเป็นคนผู้น้อยย่ำสิซกสิต่อยต้องมีคู่มีบาต้องกาใบวันท่านบหามันจังแมนละธรรมดาดอกไม่ใหญ่ลูกเต้าลืมคุณพ่อคุณแม่เพิ่นมันบ่ดีลูกสิลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นมันบ่ถูกเฮ็ดหน้ากะต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีหน่อยมีหลายคนดีไปใส่กะบ่ไตไปใส่กะบ่ตั้งแต่โมจ้าสะเป็นคนรู้ผิดเหตุผิดข้องให้ไปตามทำนองอาจารย์สอนอาจารย์บอกอย่าเป็นศิษย์ปอกลอกว่าบ่มีอาจารย์ละเพิ่นว่าเลี้ยนน้ำพอเพิ่นว่าก่อน้ำคู่ผู้ใดดู ผู้นั้นได้เธอทุนไว้จังแม่น คุณครูบาอาจารย์สอนลูกสิโนจักนั้นโนจักนี่ทุกทุกอย่างบ่เคยเสียผู้ขาบ่แม่นศิษย์ลืมคู่สิเถิดทุนบูซาไว้บ่คือคนบางคนคู่มันสอนมาดีแล้วลืมความหลังบ่ตั้งเที่ยง ลำจนมีสื่อเสียงจักไปสอนไม่แต่เขาคำโมเพิ่นโย ดาว ส่วนละตัวผมบ่เคยคิดก้าวเราดูถูกให้เสียหายสาธุเด้อพ่อคู่จะรุดหน่อยดาวเหนือพ่อคู่สั่งว่าหน่อยดาวเหนือให้แนมน้ำส่องทั้งได้เด่นแจ้ง ให้เป็นแสงเทียนไตเป็นแสงไฟแจ้งสว่าง ให้คุณพ่อนำทางเป็นแสงไฟรอส่องแจ้งให้ลำลอง เมลามวนดีลำลอง เมลามวนดี เด้อคนฟังโอ้ยน้อง น้อง ละนาง อ่ะเรื่องเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานก็ก้าวหาไปแล้วเนาะพี่น้องก็โห่รับรู้รับทราบกันเป็นอย่างดีหมอลองหมอลำลูกเต่าทั้งสองเป็นตัวก็เป็นเจ้าภาพก็เป็นผู้มาผ้ามวลผ้าซึนกับปีกับน้องถามข้าวถามข้าวก็บ่ได้ถามยากแล้วเนาะพี่น้องก็สิโห่ดีว่าหมอลำมยุรีนี่เป็นคนบลบือ ลูกหลานเจ้าปู่จุ่มข้ามไปทางใด พี่น้องก็หูไปทางไหนพี่น้องก็ทราบก็ไปทางเงินก็จะถามอยู่ละตามหลักธรรมดาหมอลำเห็นกันแต่ตะก้อนเห็นกันก็ ถามกันหมาเห็นหมาก็ยังถามหมาจะก็เห็นหมาถามกันบ่ อุ้ยตั้งแต่เฮาล่ำนำกันใหม่ๆตะกี้
มันวางใดก็อย่าลืมเลยเด้
หมาตัวผู้เห็นหมาตัวแม่แม่เอ้ย มันก็เลยว่าถามมาปันใดปันใดว่าซั่น แต่ว่าหมาตัวผู้ตอบขึ้นก็เลยว่าเดือน8เดือน9พูน <laughs> แต่กี้แต่ก่อนอาจารย์เอ็มตั้งแต่เฮาพอกันใหม่ๆผลเสียว เกี่ยวแบบสุรพลสมบัติเจริญตัวจำได้บ่หมอลื้อฟื้นความเก่าความหลังมันกันนะ
เอาคือหมอคือเซียว
หมอเชี่ยวตัวน่ะ เชี่ยวกันแต่หมอเมื่อชี้บอดผู้เดียวเนี่ยน้อยๆบ่เชี่ยวดอกมันเกิดรุ่นอยู่ แต่ว่าอันนี้ก็สิรุ่นไหนน้อเนี่ยเนาะ เฮ้ยบ่ที่บ่ ฮะ
ทางนี้ก็เซียวอยู่เซียวพอข่อย
รุ่นไหนก็ซ้ำแต่ว่าเมื่อชี้บอดเนี่ยเขาว่า รุ่นนี้45พันนะ รุ่น45เมื่อชี้บอดกับเมื่อหมอลำเนี่ยรุ่น50กว่าอยู่ เบอร์ สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องแม้นมีทองได้ให้เจ้าแต่ง คันละมาถึงยามแรงจะพาน้องแต่งตัวเดิน เกี่ยวหมอลำขวัญเราแต่ปีเก่าเก้งเก่าเก่าเกี่ยวตั้งแต่69มวนซึนทีวีพุ่นนะ ไม่พุ่นนะ เอินก็กิ่งนะน้องไผ่มองกับบ้าหำสม กิ่วโตก็ยังแถมก็กลมห่างตาแหลมคมก็มันจะบาดใจชาย อยากหัวบาดอยู่ใส ผู้ใดเขาเป็นผู้สอนและแม่นยำนอนบ่มีไผก่อนสองแขนของไอ้สิสอนพอเอาไปละบ่อยไปมาตอมเจ้าภาพบ้านม่วงซะนะ
เจ้าภาพบ้านม่วงกินเซียนอยู่
หอมลายสิแม่นแก้มนางหอมต่างภาษาคนอื่นหากได้ดอนน้องมาประกองสักอื่นเงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้ตื่นตามอง เสี่ยวใส่จริงๆคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงสมัยนี้แต่งตัวออกจากบ้านแต่ละที นุ่งสั้นสิ้นดีนะแม่คุณเอ๋ยผ้าผ่อนเม็ดละไม่กี่สตางค์แต่ทำไมน้องนางจึงขี้เหนียวจังเลยขาขาวขาวก็พอไหวเอาขาขาวขาวก็พอไหวแต่มาคนขาลายไม่เอาไหนเลย เสี่ยวใส่เต็มทนตามถนนตามถนนหนทางไม่ว่าสาวเราไม่ว่าสาวแก่แม่นาง นุ่งสั้นกันจังตามอย่างกันเพียบเลยแท็กซี่วิ่งอยู่ตามถนนพอมองขาตามบนรถเลยชนกันเลยห่วยละมาสวยแต่สาวก็เพราะไอ้ขาขาวๆเลยข้างขาเช่าตามเคย นุนางนางลากาลังเทียงน้องน้อยก็ปีใส่หน่อยช้ำนั้นอร่อยถึงใจเอาพริกเขียวหั่นไว้เอามาดันมาจิ้มชักชวนแม่สมเลียมลับหลัดกันจิ้มแบ่งกันไทย ชอบเสียงของชายเมืองสิงห์ผู้หญิงชอบแม่สีผ่อง โอ้ยสุรพลก็ตายสีนวลเป็นไม้อย่างดังได้เป็นของหุ่นอย่างเธอมันก็ลองทองยืมเงินพ่อขอไปเป็นนักร้องกลับมาบ้านอมท้องเองไปร้องเพลงอะไร ขอเสียงสาวๆวัยรุ่น40กว่าหน่อยเลย รุ่น40กว่า เชิบเชิบ ขอบคุณครับ